อันนี้นะครับเป็น Data Base นะครับของร้านค้าออนไลน์ของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนมาให้ดูที่หน้าจอใหญ่ๆนะครับ ให้ดู ว่าข้อมูลเยอะขนาดไหนนะครับ การที่เราจะโปรโมทร้านค้านะครับในร้านในหน้าออนไลน์เนี่ยเราต้องมี Data Base นะครับที่สมบูรณ์พอสมควรนะครับ นี่นะครับเฉพาะสินค้าของผมนะครับ มันเยอะแบบนี้เลยนะครับเอ่อเกือบร้อย เอส เค ยู แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับแต่ง ให้ ข้อมูลนะครับ พื้นฐานดีที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็คือการตกแต่งหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวให้ดู ของ Shopee นะครับ อันนี้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับเยอะมากใน Facebook ใน ไลน์ ใน Live นะครับแล้วก็เอกสารบริษัทนะครับทุกอย่างนะครับต้องมีการเชื่อมโยงกันหมดนะครับค่อยๆทำค่อยๆสะสมนะครับ ที่สำคัญนะครับพลังกายแล้วก็พลังใจนะครับเราต้องใช้อย่างมากเลยนะครับ พลังกายไม่เท่าไหร่นะครับแต่พลังใจเนี่ยแบบต้องฮึดสู้สุดๆนะครับบางทีก็ท้อบ้างนะครับ ของผมนะครับดีหน่อยเพราะว่าผมทำเองนะครับ ก็ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายในเรื่อง Photoshop เรื่องถ่ายวิดีโอนะครับแต่ข้อเสียก็คือพลังใจนะครับมันก็ต้องสร้างขึ้นมาเองเหมือนกันเพราะว่าเราต้องทำงานเองบางทีไม่มียอดนะครับก็ต้องอดทนทำต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ข้อมูลบริษัทนะครับ อันนี้ส่วนของแฟชั่นนะครับ อันนี้การตกแต่งหน้าร้านนะครับ ของ เจ ดี นะครับ เจ ดี Central นะครับ ก็มี แล้วก็ Lazada นะครับ มันเยอะแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็การเก็บน้ำหนักนะครับไว้เคลมเวลาสินค้ามีปัญหานะครับ อันนี้บรรจุภัณฑ์นะครับผมก็เก็บเป็น ข้อมูลนะครับเพื่อคำนวณราคาต้นทุนนะครับ ส่วนรายการสินค้านะครับอันนี้ที่ผม ทำเก็บเอาไว้นะครับเป็น เอส เค ยู นะครับ เวลาจัดโปรโมชั่นนะครับเราก็จะได้ลดถูกนะครับว่าตัวไหน ลดยังไงลดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อจะไม่ให้ขาดทุนนะครับ ส่วนอันนี้เป็น สินค้านะครับที่ผมเก็บนะครับเก็บภาพมาแล้วก็ทำการตกแต่ง เองทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอะไรดีผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เอาเป็นซีฟู้ดแล้วกันนะครับอาหารทะเลสดนะครับอาหารสดนะครับ นี่นะครับ บางครั้งผมก็ไม่ได้ทำมาเองนะครับไปสั่งที่ร้านอาหารนะครับก็ ฉวยโอกาสนะครับนี่ ฉวยโอกาสถ่ายรูปมานะครับอันนี้เป็นร้านของเพื่อนผมเองนะครับ ของพี่ในกลุ่มนะครับทำอร่อยมาก ผมชอบไปสั่งแล้วก็ถ่ายรูปเก็บมานะครับ ก็ ร้านเรานะครับเจ้าของก็ทุนน้อยนะครับก็ต้องอาศัยแบบนี้นะครับ สั่งอาหารปุ๊บก็ถ่ายรูปกลับมานะครับเพื่อลงในร้าน แล้วก็กุ้ง มีกุ้งลายเสือนะครับ กุ้งลายเสือก็ไปจับกันเองนะครับพี่ๆในกลุ่มก็มีเรือประมงอยู่นะครับ ผมก็ช่วยอาศัยมาขายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นวิดีโอนะครับน่าจะมีวิดีโออยู่ แป๊บอยู่ไหนนะ กุ้งลายเสือนะครับ กลับมาก่อน วิดีโอหาไม่เจอนะครับไม่เป็นไรถ้าใครอยากดูก็ ก็ไปชมได้ในใน Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นนะครับที่มีวิดีโอนะครับอย่างเช่น อาหารอาหารทะเลแห้งนะครับ ผมให้ดู ให้ดูปลาแล้วกัน ปลาแห้งนะครับเอาเป็นปลาชิงช่างเกาะยาวนะครับ อันนี้เป็นปลาชิงช่างนะครับผมช่วยชาวประมงพื้นบ้านนะครับ มาขายให้เขา วิดีโอนะครับเดี๋ยวเปิดให้ หาไม่เจอมันมันเยอะจริงๆนะครับ มันเยอะมากอ่า อ่าอันนี้นะครับนี่ ปลาชิงช่างเกาะยาวนะครับนี่
ปลาชิงชั่งเกาะยาวหรือปลากระตักแห้งเหมาะสำหรับประกอบอาหารต้องขนาดกลาง
ฟังนะครับ
ตากแห้งแต่พอดีเนื้อไม่เค็มหวานธรรมชาติสดใหม่ทุกอาทิตย์สุดยอดของน้ำซุปยำแกงเลียงทอดกรอบต้องใส่ปลาชิงชั่งเกาะยาวปลอดสารพิษออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมถ้าสงสัยยังไงก็ พิมพ์ข้อความมาถามได้นะครับผมยินดี ที่จะปั้นนะครับทุกท่านให้ได้ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์นะครับขอบคุณครับ